สวัสดีค่ะ เจอกับช่องหัวฟู แฟมิลี่ อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอละแมกันค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้ตอนเช้าอากาศเย็นมากเลยค่ะ เพราะเมื่อคืนนี้มีฝนตก ตกเกือบทั้งคืน ภาคใต้ยังมีฝนอยู่นะคะตอนนี้
เขามาตั้งกล้อง
เราจะเห็นแสงสีทองสวยมากเลยค่ะเช้าๆเรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันตอนเช้านะคะ ตรงนี้เป็นหาดส่วนตัว เป็นหาดของโรงแรม แต่ก็น้ำไม่ใส คลื่น คลื่นก็แรงอยู่แต่น้ำไม่ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ น้ำจะขุ่นๆ เป็นของชาวบ้าน
ขึ้นในขั้นวันอ่ะ ตอนเช้าเวลามันเกิดอะไร
ชาวบ้านจะอยู่เยอะ จะมีร้านอาหาร ริมทะเลเยอะ รอจนประมาณเจ็ดโมงเนาะแล้วค่ะกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น เจ็ดโมงมันบอกสิ หกโมงกว่าๆ หกโมงสี่สิบห้า อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ เช้าๆมา เห็นแต่แสงสีทองแต่พระดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
คุ้มเลยจ้า โอ้ โอ้เท่มากๆผมจริงๆเลยอากาศดีมากเลยจ้า จ้า
นานๆมาเจออากาศเย็นๆ เล่นเล่นเล่น เล่นกับหมาไปก่อนแล้วกัน
เดินมานี่
มาดูพระอาทิตย์ ขึ้นยามเช้านะคะ ฮะ ฮะ นั่งที่แหละเนาะ นั่ง เออ บ้าเหรอ ก็ <laughs> เขาให้นั่ง เออ อย่างนี้ละมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนลิงเลย เหมือนลิงเกาะเลย
ดำมาดูดิดำ
<laughs> ขึ้นเดินทำไม เขานั่งไม่ใช่เหรอ
หนึ่งสอง เดี๋ยวผมเป็นเลย ไอ้ดำ
ไหนไม่เห็นขึ้นเลยพระอาทิตย์อ่ะ
เออน่าเห็น เห็นแล้ว
ฮะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น เวลาประมาณเจ็ดโมง ที่หาดละแม รีสอร์ท คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วอย่าลืมฝากติดตามช่องหัวฟู แฟมิลี่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยค่ะ แล้วเราเดินทางกันต่อนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่